แล้วมาอัดเลยคุณเนท
สวัสดีคุณมาทุกคนด้วยนี้ผม locknas ในเกม Minecraft Pixelmon Minecraft Cube Planet ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคนะวันนี้อ้าว
ฮิกเซมอน
เฮ้ย
ฮิกเซมอนโทษ
ทำไมมันถึงเร็วกว่าปกติ โอเคป่ะ
อืมอืมอืม
วันนี้เราจะไปหาแล้วมันตีอะไรกันเนี่ย
โอเค พอโอเคครับเราจะมาหาเมลอนกันนะครับ
ซึ่ง part ที่แล้วนะเราไปงมอะไรไม่รู้นะครับ งมสิ่งที่มันไม่มีนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เราก็ได้เล่นหลังไมค์นะครับแล้วก็เราก็ไปเจอเมลอนอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับ
นะครับมันคือความจริงทำไมเราถึงมองไม่เห็นตั้งแต่แรกนะครับ What the fuck
ใช่ครับผมโคตรแบบโคตรเสียดายครับเอาคุณเนทนำทางไปเลยครับคุณเนท
เนี่ยเราก็ต้องไปที่ Nether นะครับอันนี้อ้าว เมลอนอยู่ใน Nether เหรอใช่ปะ
ใช่ครับ
นะครับ
แม่งจะไปหา Nether Fortress นี่นะครับแม่ง
จากนั้นนะครับเป็นสิ่งที่แบบทำไมผมถึงมองไม่เห็นนะครับนี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้
อยากจะบ้าตายครับ
แหลก นั่นนะครับนั่นนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวขอ นะครับเดี๋ยวมันใจเย็น
ผมมาถึง Nether ยัง
ผมแรก
อ๋อผมเปิด นี่เยอะไป เค render ชักแค่8พอ เนี่ยแค่นี้
นะครับผม
Wither skeleton เกิดเต็มเลย
โอเค
มีวัวด้วย วัว
เอ้าของหายเดี๋ยวฟัก
มัน bug อยู่
อ่ะ แป๊บนึงครับผมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวฟัก
แต่มี Wither skeleton ด้วยครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ครับผมว้ามาแล้ว
Wither skeleton เนี่ย
เฮ้ยแหลกโอเค
นี่นะครับเราเดินไปนะครับ
นะครับตรงไหนนะ
ไปเดินไปนะครับ จากนั้นนะครับมองลงไปข้างล่างครับ
นั่นแหละครับลูกศรเลยนะครับ
นั่นแหละครับ <laughs> เฮ้ยไม่ได้เอามาไม่ได้เอา Ender Pearl มา นี่ ไม่เป็นไร
มันเนี่ยครับตรงนี้เลยครับ
จากนั้นมันก็จะชี้ไปทางนู้นต่อนะครับเราต้องเปิด render เพิ่มนะครับ เพื่อจะดูนะครับ นะครับนะครับตรงนั้นเห็นไหมคุณลองเปิด render มันน่าจะ lag เกินไปเนาะ แต่มันมีนะมีทางเป็นชี้ลงไปนะครับ ซึ่งเราเอา Ender Pearl มาแบ่งบ้าง
ได้ครับ
แบ่งบ้างโอเค คือเราต้องเปิด render ครับโอเคเราปาลงไปเลย โอเค
อิว รู้แล้วทำไมครับถึงให้ Ender Pearl
โอเคป่ะเราก็ไปเลยดีกว่าครับมันอยู่แค่นี้ใกล้แค่นี้เนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
เฮ้ย ใจทำไม
คุณเห็นไหมที่ผมเห็นไหม
เห็นเลยครับ
มันเห็นไหมนั่นน่ะ ลูกศรนั่น
เห็นเลยครับเห็นเลยลูกศร
ลูกศร
นี่ลูก
ตรงนั้นก็มีนะครับ เห็นไหมครับ
เจ๊ มีลูกศร
มีลูกศรบอกกันอย่างนี้ป่า Ender Pearl ป่าไปแม่งเลย เราเร็วครับ อ้าว นี่นะครับชี้กันบอกแบบง่ายๆขนาดนี้นะครับ
โอ้
แต่เรามองไม่เห็น
คือ render distance ไม่พอตอนนั้นผมไม่เห็น
แต่ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ไหน
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเห็น
กล่องไหนแล้ววะ
Nether Fortress เนี่ย เห็นไหม
นี่ครับ Nether Fortress นะครับเจอแล้วนะครับ
นี่
Nether Fortress
Nether Fortress นี่มันเป็นป่าเลยนะครับ อ้าว
ขอโทษ
ในกล่องนี้จะมีเม็ดแตงโมนะครับ เดี๋ยวคุณมาดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วมีหวาดนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปอัญเชิญ เอาไปแบบมองนะ มันจะมองเห็นทั่วโลกเลยนะ
เน็ตครับ รอ
เฮ้ย
มันมี
Wither Skeleton นะครับ ตกใจแม่งโผล่มาแบบ what the fuck
PPAP.
ระวังแบบคลิปฟูนะ โอเคครับมา
มาครับ คุณลองหันหลังมาครับ แล้วมาเปิดกล่องดูครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเน็ต
อะไรผมตีตายไปแล้ว
อะไรเหรอไม่ใช่คุณเน็ตว้าผมที
วาร์ปมาแล้ว
อ๋อเหรอ ครับมา เดี๋ยวแลกเลย
เนี่ยในกล่อง
ความเยอะของ เมล็ดแตงโมนะครับแล้วผมก็แหลก
มี64อันนะครับ มันแหลกมาก แบบผมเก็บมาแล้ว
โอ้โห เยอะเค
อะไร
นะเมื่อกี้เห็น เม็ดแตงโมนะครับ
ไปเราไปหาบลาสกันดีกว่า
ไปครับไปหาบาสมาชูดเล่นกันนะ
เอ้ย magma cube น่ารัก
ราคาแม่ง
กล่องมีอะไร มี wart
เดโดมาโดแม่ง
saddle ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย Wither
อุ้ย ตกใจ
เอ้ย อู้ เรามีชุดเพชรนะครับ
อุ้ยโทษ
อ้าว เฮ้ย ตีทำไม เรามีเนื้อเยอะครับ เรากินเรื่อยๆครับ อย่ามาว่าผมอุ้ยไม่แบ่งไว้กินคราวหน้า มีเยอะขนาดนี้
ไหนวะ
นี่นะครับกล่อง
ลองซ้ายลองขวา
โอ้ มี Golden Horse Armor นะครับ แล้วก็วาดนะครับ
มีทางจอไหมไม่มี
อู้ทางนี้เป็นทางตันครับ
มี โอ้ทางอิชิตัน
นะครับเรากระโดดมานะครับ อู้ดืดดืด มันดูแคบนะ
เหมือนจะแคบนะ เหมือนจะ
นี่ไงบลัสโอ้ย Wither ตี Wither ก่อน Wither โอเคคุณตี Wither ไป
เอา
อุ้ย
ถึ
โอเคได้ blaze rod มาแล้วครับไปกลั
กมัน ถึก ไปครับกลับ
บแค่นี้แหละมาแค่นี้แหละ
อยากกลับง่ายๆไหมคุณเนท
ที่เหลือเราก็รอแตงโมโตเราก็จบซีรีส์กันเลยครับ
อาจจะไม่ต้องรอก็ได้ครับ
นะครับ เฮ้ยแล้วมาตีทำไม
ฮะ มันเพิ่งโดนเหรอ
อ้าว
กลับแบบง่ายๆไง
กลับแบบง่ายๆไงโอเคครับเราเลยครับ
นี่แหละ ง่ายๆนี่ครับผมมา
เอ้ยดัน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 
แต่ขอครับ living stand ก่อนครับ
ฟึบนะครับ เดี๋ยวเราได้ blaze rod มาแล้วนะครับ มันง่ายๆครับ part นี้มันง่ายๆครับ มันง่ายๆครับ
ง่ายๆครับแต่คุณเนทเอาแท่งไหมผมเพราะว่าผมมีไอ้นี่อยู่แรมมี redstone lamp
มันง่ายๆครับอ้าว
นั่นแหละได้
เฮ้ย ต้องคลิก
โอเคครับวาง เรียบร้อยอีกอัน วางสิ
ว้าวไม่ได้
เอาวาง redstone ไม่ได้
ไม่ได้ โอเคป่ะต่อไปก็รอแตงโมโต
วาง redstone lamp ไม่ได้
มันวางไม่ได้ครับผมเคยไปวางแล้วบอกแล้ว มันมี bug นะครับก็คือ redstone lamp แม่ง เราเคย craft ไปแล้วแต่ว่าคุณชมเขาหลุดนะครับ
ใช่ครับแล้วแม่งก็วะแล้วแม่งก็นี่ไปเลยครับมาครับแตงโมครับแตงโมอันสุดท้ายแล้ว
รอโตนะครับเราต้องกระดูกมา
ใช่ครับผมเราจะมาแบบ
อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
เขาเรียกอะไรฉลองชัยนะครับ
รอนะครับ
รอครับรอ ทำลายทุกอย่างทำลายทุกอย่าง
ตอนนี้เราจะจบซีรีส์นี้แล้วเราต้องมาทำลายเกาะนี้กันนะครับโดย Survival Mode นี่แหละ เกาะที่เรา
นี่ครับเดี๋ยวเอานี่
อุตส่าห์ทำมา นี่เราหากันมาตั้งนาน
ขอแสงสว่าง ขอไปไหนวะ
ดูในกล่องดีครับ
ขอทอ
ผมไม่มีทอส มีแต่เมนทอส
ขอนิดนึง
ไม่มี
บอกมีเมื่อกี้ นี่ ให้แสงสว่าง
นี่ไงนี่ flint and steel ให้แสงสว่าง มาแล้วครับ ให้แสงสว่างเหมือนกันครับเราบึ้มแม่งนะครับ ลาก่อน ไม่ใช่แบบ quest หน้าสองเงี้ย <laughs> เขาให้ quest หน้าสองมาอะไรเงี้ย เละเทะเกาะนี่ไงแตงโมโตแล้วนะครับ
เย้
เฮ้ย เมื่อกี้ผมลอง
เฮ้ยเดี๋ยว
time set ดูนะครับ
จัดเลยคุณเนี้ย
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึง
6 อันนะครับ อะไร
เอา6 อันมันต้องคาบ9ไม่ใช่เหรอถึงจะเป็นลูก
ใช่ต้องรอ
เข้ามากนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำคุณเนส ดูนะ
ตื้อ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  ตื้อตื้อ นี่ผมมีอย่างสิ่งหนึ่งที่คุณต้องอยากทำแน่ๆ
อะไรครับ
game rule keep inventory
เฮ้ยชิบหายแล้ว
false ตื้อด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 ื้อเฮ้ยใจเย็นสิ
มา
ตื้อดื้อในระหว่างที่สวนกำลังมอดไหม้ ในระหว่างที่สวนกำลังมอดไหม้
หมดไหม
เชื่อใน ระหว่างที่เราระวังเอ้ยลืมแตงโมเลยเก็บแตงโมในกล่องแป๊บ
ชิบหาย
<laughs> แตงโมตกไป
เดี๋ยวตาย
ตื้อ ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
แป๊บนึง ผมไม่มีบล็อกอ่ะขอบล็อกแป๊บ
บล็อกบล็อก แตงโมโตอย่างนี่หว่า
ยังครับยัง
แล้วถ้าปลาไอเอนเดอร์
หมดแล้ว
ไอเอนเดอร์ไม่ใช่เอนเดอร์โพ
อ๋อเหรอไม่มีอ่ะ
เนี่ยที่มือเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวคุณเนทมาเผาฝั่งนี้ด้วย มันจะได้กลายเป็นตึก
ปาล์ม แตงโมโตยัง
ยังครับ
เกาะนี้เป็นประกันให้แกไม่โตเกาะนี้จะมอดไหม
ถ้าแกไม่โตเกาะนี้แม่งไหม้แน่
ได้ชื่อพาร์ทแล้วอ่ะ
ถ้าเองไม่โตเกาะนี้ไหม้
นั่นแหละ
เอ็น
ที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องมีเอง
ที่นี่อยู่ได้ โดยไม่ต้องมีเอง
คุณพันเลยครับบริพัตรด้วย อุโมงค์ อ้าว
เอาเลยครับพี่น้องชิบหาย
เผาเลยครับพี่น้อง นี่เราลงไปที่ห้องสมุดนะครับแล้วเราเผาห้องสมุดด้วยนะครับอ้าวเฮ้ย ไม่
มาคุณเนทมา การต่อสู้ในเปลวเพลิง
แล้วโอ้โหแล้วเรานี่ก็โตๆกันแล้วนะครับ
มา The fuck
อย่า
มาหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเก็บแตงโมแตงโม <laughs> เอ้ยเออแตงโมโอเค ระวังแตงโมเหลือเกิน เฮ้ยแตงโมแตงโมเฮ้ยแตงโมเฮ้ยที่ทอดข้างๆแตงโม เด้งเด้งเด้งดึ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 ง
โอ้ย เอาอยู่ไหนแล้ววะ
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวสวัสดี อ้าวไม่ไปดิ
ใจเย็นใจเย็น เอื้อใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วบอกให้ใจเย็นโอเคได้
ใจเย็นใจเย็นอ้าวเฮ้ยไปไหน
เดือดข้างใต้นี่แหละการต่อสู้ค่อยๆลึก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ย้ายถิ่นฐานย้ายถิ่นฐาน
คุณมีทางน้ำใช่ไหมผมไปเอาทางน้ำแป๊บ โอ้ยตก
ย้ายถิ่นต่อสู้คนนี้ หนีก่อนหนีก่อนเป็นสถานที่เป็นสถานที่
เปลี่ยน stage แล้วเราจะรู้ได้ไหมว่าแตงโมโต
เดี๋ยวมันก็โตเองไง
ทำไมก็โตอีกแล้วโอ้ยแหลกแหลก โอ้ยแหลกแหลก ทำไมมันถึงแหลก แล้วหันมาดูที่นี่ก็รู้เลยว่าทำไมมันถึงแหลก
นี่คุณเนสผมกำลังดักซุ่มอยู่ ห้ามเอา pickaxe มานะ
ซุ่มโจมตี ทำไมห้ามเอา pickaxe อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบมีการ อะไรวะขุดลงมาอย่างเงี้ย
วีต้องเอาได้ดิ
เฮ้ยทำไมน้ำ
ทำไมตรงนี้เป็นระเบิด ตืดึงตืดึง
ดึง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  พอดี
ดึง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  โดนลาวา ต้องตัดค้าง อยากตัดตัวตัดใจ
พอดี
ติดลาวาตัวเองเนี่ย มันต้องตีชาร์จเนี่ยภาคเนี้ยภาคใหม่ มันไม่งั้นมันจะไม่แรงครับมันจะตีแค่หนึ่ง อุ้ยลาวา
นี่แหละโดนตัวเองไป
ไม่โดน
ไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมโหดจังวะ
อ้าว บอกแล้วผมใส่ skin จีอากิอยู่
อ๋อ
บอกแล้ว
เอ้ยมันคุณเนสชาร์จแล้วตีปะ
ใช่ บอกมันต้องตีแล้วชาร์จภาคเนี้ย
อ๋อชาร์จแล้วตีโอ้ยแตงโมแตงโม
ภาคนี้ผมเลยตีช้าๆไงคนดูจะแบบเฮ้ยผมจะไปตีช้าจังเลยกากกากกาก
เกือบแล้วแตงโม ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมผมตีไปตั้งหลายทีไม่ตายที
ก็บอกว่าตี
นะครับเนี่ย
แล้วมันดีตีแค่หนึ่งครับ
ตีภาคใหม่ครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละคนตีนะฮะมาคุณเนสมา อืม
การต่อสู้แห่งดอกกุหลาบเมื่อกี้
อ่ะ
มันวิ่งวนๆเลยเนี่ย
ไอ้อะไรวะ ไอ้
ทฤษฎีไร้ขอบเขต
ไอ้เดี๋ยวแหลก
อ้าวเนี่ยคุณจะมาสู้กับหัวเซิร์ฟที่มันไม่แหลกไม่ได้หรอก มาอลุมบาบาลุมบาบา
ก่อนละหนีก่อนหนีก่อน
เผาปลา
เอาป้า
เออ
นี่ไง
เฮ้ยเผาปลา เออ เผาปลา เอาเราอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ
ผมก็หิวเลยผมเพิ่งไปอบข้าวมาเนี่ยอยากจะกินข้าวซะเหลือเกิน อันนี้หิวในโลกความจริง
ไม่ใช่อันนี้ในเกม
หิวข้าวก็ไปกินข้าวมากินขนมปังทำไมเรา
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
ไอ้ไม่โดน
อืมเอ้ยหิวข้าวอ่ะ
โอเคหิวข้าวหิวข้าวพักก่อนพักก่อน
<laughs> พักยก what the fuck
มาฮึบ
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ
นั่นแหละฮึบเอ้ยฮึบ
ฮึบอะไรเมื่อกี้เลยบึ้มอ๋อ เฮ้ยเกาะรองเท้าแตก
บอกแล้วรองเท้าแตกเนี่ยมันก็แตกหมดอ่ะ
เมื่อเกาะผมมันจะพังอยู่แล้วไงตอนแรก
เฮ้ยไป อืมอืม
กินข้าวแบบ
อ๋อกินข้าวอยู่ปั๊มนึง
กินข้าวแบบ <laughs> มันพักยกอะไรเนี่ย The fuck
เขายกไว
เฮ้ยแล้วมันยังไม่โตอีกเหรอ มันโตช้าหรือว่าเราไปทุบทอด
มันต้องให้เราตายก่อนเลยคุณเนส
ทุบทอดข้างๆมันเนี่ย งั้นเรากระโดดตึกตายเลยไหม ลองดูลองดู
อะไรนะ
บอกให้ตายใช่ไหมลองตายดูดีกว่า โย
ใจเย็นคุณเนสเราต้องฆ่ากันก่อนไง
เอื้อ ไหนไม่เห็นโตอ้าวนั่นไงโตเลย
อุ้ย นี่เราบอกแล้วเป็นไง โหด
โหด โอเค
โหดชิป
จบกันสักที
นี่เราโหดชิป
โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย พอ
โอเคโอเค
เราจบกันดีกว่านะ จบกันด้วยการ PVE อ้าวเมลอนได้แล้วนี่
อ้าว อ้าว
ทำไมได้ที่ได้แล้วล่ะ อ้าว What the fuck
อ้าว
ขาดอะไรวะ Sticky Beacon Enchantment Cake Power Rail Anvil What the ครบเลยใช่ไหม
ครบแล้ว
ก็เอาไปวางหมดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเมลอนเนี่ย จะมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวหายเฮ้ย เดี๋ยวหาย
มายากล
เดี๋ยวเมลอนหาย
<laughs> เย้ มัน ทำไมมันไม่ไปวะหรือมันเอาแค่ หรือว่าอะไร คุณเรสลองอ่าน quest
เมลอนบล็อก
นี่ไงนี่ไม่ใช่ melon block เหรอ มาครับ
นี่เมลอนใช่ไหม
PVP กันต่อ
อย่าพึ่งสิ เราจะไม่จบคลิปเราจะได้จบไหม เมลอนเข้าเมลอนแล้วไง
ก็ได้เมลอนแล้วอ่ะน่าจะจบแล้ว
ครีเอทีฟ
โดนชีตเปล่า
มันจะชีตได้ไงวะ
บินเร็วที่ผ่าน
ทำไมก็เมลอน
นี่ครับผมสำหรับMinecraft
เฮ้ยมันจบไม่สวย
คิว ไม่สวยใช่ไหม มามั่น เดี๋ยวจบสวยแน่นอน
โอเคสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วกันคือ มันบั๊กอะไรทักอย่างเนี่ยนะครับเพราะว่าเราก็ส่งไปแล้วนะ melon block เรายังไม่ส่งเลยทำไมมัน อันนี้วะงงเลยครับ ถุยเถอะ เดี๋ยวแบน whitelist เลยเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น มันเอาแล้วทำไมมันไม่วาวะระบบมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าเราเผาเล่นจนไปทำลายระบบ
มันจะทำลายระบบได้ยังเผาไปโดนเลย
เสี่ยงนะ ผมเจอพีทดูน็อตชีต
ช่างแม่งระเบิดแม่ง
อย่างแม่งกด แมปมึงนี่กวน
อยากรู้จริง
นะตั้งแต่
อยากรู้ว่าแมปมันจะเป็นยังไงกันแน่
ล็อก อะไรนะฮะ
อยากรู้ว่าแมปมันมีพื้นที่ลับอะไรอีกไหม มันมีพื้นที่ลับเยอะมากแบบเนี้ย คุณเคยไปกด F3 ดูตรงนั้นป่ะ ตรงไอ้นั่นน่ะ คุณเคยไปกด F3 ดูตรง อะไรวะ ตรงยานป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่รู้เลย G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 
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
โอเคครับเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกับเกาะที่พังแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ นะครับ
แม่งเละตั้งแต่ภาคที่สอง <laughs> ไม่ใช่แล้วครับโอเคครับเดี๋ยวคุณเนทถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกด F1 มันจะมองไม่เห็นพีทดูน็อตชีตนะครับ
นะครับ
ป่าเราออกไปไกลนะถ่ายที่ถ่ายโอเคถ่ายแถวนี้แหละโอเค
ป่านี่แบบเกิดจาก
ทำไมไม่มีรองเท้าแม่งโคตรไม่สวย
ของ
ออก
นามิกับ <laughs> อิซูรุ
ต้องแบบให้แสดง skin เจียกิแบบชัดๆ แล้วมันจะเป็นดอก มองเห็นแม่งข้างหน้า
ดอกไม้ใจเย็น
ดอกไม้ นี่นักเผา ถือทีนทีดีกว่า เหมาะดี เงินบังหน้าโล่บังหน้า โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงเอาเฮ้ยระเบิดวางทำไม เท่านี้นะบายแจ้อีอีนะเจอกันใหม่ part หน้า map หน้าก็ map ภาค2อันนี้แหละ นะครับโอเคก็อย่าวางละวานะครับผมรู้นะครับผมบินหนีแล้วครับลาก่อนครับ <laughs> เมื่อกี้เป็นหน้าปก
แล้วแต่วันนี้ครับโชคดีไม่มีนี่สวัสดีครับ
เฮ้นะครับก็ มินี่ก็อย่าลืมใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเต้เลดังแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับไปก่อนจริงๆแล้วไป
ว้าว ว้าว บอยเจออี
เย้บ๊ายบาย